สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ทางร้านราชาหัตถกรรมล้านนานะครับ ซึ่งตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ หมู่ แปด ตำบลหนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ทางร้านราชาหัตถกรรมล้านนาของเรานะครับ เราจะมีส่งฉัตรนะครับไปที่ จังหวัดหนองคาย แล้วก็ส่งต่อไปที่เวียงจันทร์ขออภัยนะครับ ส่งไปที่ประเทศลาวต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับที่อยู่ก็คือแขวงคำม่วนนะครับสปปลาวนะครับ ขอบคุณสำหรับวัดศรีโพไซนะครับ บ้านกลางนะครับ เมืองคูนคำแขวงคำม่วนสปปลาวนะครับ จะนำฉัตรชุดนี้นะครับทั้ง ห้า ยอดไปนะครับ ซึ่งเป็นฉัตรพระธาตุยอดเจดีย์มีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมฮะเดี๋ยวจะให้ดูละเอียดเลยนะครับ อันนี้เป็นการตีลังนะครับ เราจะนำไปที่จังหวัดหนองคายไปส่งที่ขนส่งนะครับ แล้วก็ทางขนส่งของหนองคายเขาก็จะจัดส่งข้ามประเทศต่อไปนะครับ อันนี้เราตีลังแบบ ให้ ฉัตรนะครับมีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไม่ชำรุดด้วยนะครับ อันนี้เป็นฉัตรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นฐานล่างทั้งหมดมีอยู่ฉัตรมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย สี่ยอดด้วยกันนะครับ ยอดกลางก็จะมีฐานล่างกว้างประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ส่วนส่วน ยอดรองมาก็จะมี สี่ ยอดนะครับ ฐานล่าง ห้าสิบ เซนติเมตร สูงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ก็จะมีอยู่ สี่ ยอดนะครับ ส่วนยอดแรกที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะครับ ยอดนี้ก็จะเป็นยอดรวมกับฐานของ ตัวนี้รวมเป็น หนึ่ง ชิ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็จะมี ธรรมาสน์หลวงพญานาคนะครับ เราก็จะจัดส่งด้วยนะครับ วันนี้ เราจะห่อประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราจะส่งรถหกล้อจากเชียงใหม่ไปนะครับ ดังนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องห่อแบบแน่นหนานะครับ เพราะว่าส่งรถหกล้อไปแล้วก็จะมีผ้ายางคลุมปลอดภัยนะครับ กันแดดกันฝนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะส่งไปที่จังหวัด อุบลราชธานีนะครับ เป็นธรรมาสน์หลวงพญานาคนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็นำไป ให้กับเขาเรียกว่าถวายพ่อปู่พญานาคนะครับ พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ แล้วก็แม่ย่านะครับสองตัว ขอบคุณลูกค้านะครับที่ สั่งซื้อจากทางร้านราชาหัตถกรรมล้านนาของเรานะครับ ส่วนภาพเต็มๆดูได้ใน ในไลน์ในไลน์ก็ได้นะครับ ในไทม์ไลน์หรือจะ ชมใน Facebook ต่างๆนะครับ ส่วนธรรมะตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ลูกค้าสั่งทั้งชุดเลยนะครับ อันนี้เป็นธรรมะทองนะครับ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ยังมีฐานด้วยนะครับ มีฐานรอง นะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นเสาของฉัตรนะครับ ส่วนลังนี้ก็จะเป็นลังของทางแขวงคำม่วนสปปลาวนะครับ เป็นกระดิ่งระฆังนะครับ อ่า ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะรอตอนนี้กำลังรอรถหกล้อเพื่อที่จะนำของทั้งหมดเหล่านี้นะครับ ส่งไปยังลูกค้าในโซนของภาคอีสานประจำเดือนนี้นะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคใต้นะครับ หรือภาคไหนๆก็แล้วแต่นะครับ สามารถที่จะจัดสั่งสินค้าต่างๆมาได้นะครับ ถ้าหากว่าลูกค้าอยากจะได้ราคาค่าส่งในราคาประหยัดนะครับ ลูกค้าก็ลองสมมุติว่าภาคใต้ใช่ไหมครับภาคใต้วัดที่จะสั่งก็ วัดแต่ละวัดก็ลองสอบถามวัดใกล้เคียงดูนะครับ แล้วก็ส่งแล้วก็สั่งพร้อมๆกันนะครับ ถ้าสั่งมาอย่างนั้นน่ะสมมุติว่าสั่งมาประมาณสัก เต็มคันรถสิบล้อเนี่ยหรือหกล้อเนี่ยลูกค้าก็จะ ไม่ต้องจ่ายค่าส่ง แต่ถ้าหากว่าสั่งไม่เยอะเนี่ยลูกค้าก็จะต้องหาในเรื่องของค่าส่ง รถหกล้อไปนะครับ เพราะว่าทางร้านราชาหัตถกรรมล้านนาของเราเราก็จะต้องเหมาจ้างรถหกล้อเพื่อจะไปส่งสินค้าให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ วันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ